สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์นิสสันซันนี่ทะเบียน แปดททงเจ็ดสี่หกหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ คันนี้เจ้าของครอบครองมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ตั้งแต่ออกศูนย์ป้ายแดงปี สองห้าสามสี่ หรือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลยนะครับ รถไมล์แท้วิ่งมา สองแสนห้าหมื่น โลนะครับ เจ้าของดูแลรักษามีบิล ประวัติการซ่อมบำรุงเก็บไว้ให้ดูตลอดเลยนะครับ ถ้าหารถไว้ใช้งานคันนี้คุ้มนะครับ รูปทรงดีนะครับ ภายในสวยมากครับคันนี้ ภาษีไม่ขาด เอกสาร หกหก ครบทุกอย่างครับ คอนโซลพวงมาลัยเดิมสวยดีนะครับ แผงประตูเป็นแบบนี้นะฮะ เบาะหลังไม่ขาดนะครับ ผ้าหลังคาเดิมนะครับ แอร์เย็นหนาวนะครับ พรมนิสสัน ของแท้เดิมจากโรงงานเลยครับ ครบทั้งสี่ผืนเลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ ตอนนี้รถใช้แก๊สนะครับ ติดแล้วครับ แอร์เย็นเลยครับคันนี้ เครื่องยนต์ใช้ได้อีกยาวๆครับ เจ้าของเพิ่งทำมานะครับ มีบิลมีรายการให้ดูนะครับ ภาษีมิถุนาหกหกนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังเลยนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าสี่บานทำงานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เบรกมือใช้งานได้นะครับ ภายในรถสวยเลยครับ รถสะอาดเลยครับ เวลานาฬิกาเดินตรงนะครับ วิทยุฟังได้นะฮะ เดี๋ยวแถมเทปให้ไปฟังด้วยครับ หนึ่งม้วน ขออนุญาตปิดนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวขับขี่ให้ดูนะครับ แก๊สลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ถังแก๊สใช้ได้อีกประมาณห้าปีครับ ช่วงล่างนิ่มเลยครับ รถทำความเร็วได้ดีนะครับ ผมทดสอบขับมาเมื่อวานร่วมๆหนึ่งร้อยกิโลจากกรุงเทพ ก็น่าจะเกินร้อยกิโลนะครับ ปกติเลยครับ วิ่งมอเตอร์เวย์มาไม่มีปัญหาอะไรเลย ปัดน้ำฝนทำงานได้ ฉีดกระจกก็ทำงานได้นะคะแต่ขอไม่ฉีดนะครับ เปื้อน ห้าเกียร์ขับสบายๆเลยครับ ไหลๆยาวๆ ทางไกลๆนี่สนุกเลยครับ เพลินเลยครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Nissan Sentra คันนี้ เอาไปใช้งานคุ้มครับ สวัสดีครับ